เปิดแชท ก้อยอรัชพร ส่งขอกำลังใจจากเพื่อนสนิท นัตตี้ อ่านแล้วน้ำตาคลอ จากกรณีข่าวรักร้าวของนักแสดงดัง ก้อยอรัชพรกับนิกกี้ณฉัตร ที่ออกมาแถลงยอมรับผ่านคลิปในช่อง ยูทูบ ของนิกกี้ ว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้วจริง ซึ่งปัญหามาจากความเข้ากันไม่ได้ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สาม ท่ามกลางแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้กับนิกกี้ก้อยเป็นจำนวนมาก และล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์แชทของก้อยที่ส่งไปหาเพื่อนสนิทอย่างนัตตี้นันทนัท ในช่อง YouTube โกยแนทไทยดรีมแชนแนลที่เพิ่ง on air เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก้อยทักไปหาเพื่อนโดยระบุว่าตี้ให้กำลังใจกูหน่อยกูว่ากูเป็นพวกรู้สึกตัวช้า ห้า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 ฝากพิมพ์หรือส่งเสียงมาหากูนะ ด้านนัตตี้ก็ตอบกลับไปว่ากูร้องไห้เลยมึงเข้มแข็งมามากจนกูไม่อยากพูดคำว่ามึงเข้มแข็งนะเลยอ่ะ กูแค่อยากให้มึงรู้ว่ากูรักมึงมาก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 แล้วพรุ่งนี้หลังทำงานเสร็จมึงต้องไปเอาสิ่งนี้ออกจากตัวมึง ทั้งนี้ในคลิปสาวนัตตี้ยังพูดอีกว่าก้อยไลน์มาว่าเหนื่อยมาก กำลังเจอเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับก้อย ตี้รู้สึกว่าก้อยเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นเยอะมาก เข้มแข็งมาก แต่พอมาถึงวันที่ก้อยบอกว่าให้กำลังใจกูหน่อย เลยคิดว่าเราจะพูดอะไรเพื่อช่วยมันดี ซึ่งถ้าก้อยมาเห็นคลิปนี้ก็โปรดรู้ไว้ว่าที่ตอบช้าเพราะไม่รู้จะบอกยังไง